วันนี้นะคะเรามาโฟกัสเรื่องการบริหารรอบดวงตากันค่ะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อในลูกในตาด้วยนะคะท่าแรกนะคะให้ทำแบบนี้ แล้วเราก็มองนิ้วชี้ด้านซ้ายด้านขวาสลับกันนะคะทำ10 ครั้ง ทำแบบช้าๆนะคะ ท่าที่2นะคะ มองขึ้นลงค่ะ ช้าๆ10 ครั้งเช่นกันนะคะ บริหารลูกในตาทั้งซ้ายขวาและขึ้นลง ท่าต่อมานะคะ ให้ปรับโฟกัสเลนตานะคะ โดยการจ้องที่นิ้วชี้นะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนนิ้วชี้เข้าออกนะคะ ทำให้ลูกตาเนี่ยได้มีการปรับเลนส์โฟกัสได้ด้วยนะคะ บริหารลูกในตา ต่อมานะคะ ใช้นิ้วนะคะ ตรงนี้คือต่อมน้ำตานะคะ หลับตาเบาๆ แล้วก็เขย่านวดเบาๆนะคะ เป็นการกระตุ้นให้ต่อมน้ำตาได้ทำงานนะคะ บางทีเราเหนื่อยล้าจากการใช้คอม แล้วก็น้ำตาแห้งตาแห้งนะคะ เราต้องกระตุ้น แล้วก็ทำท่านี้เขย่านะคะ เขย่าอย่างนี้ แล้วเอาของเสียนะคะ ออกบริเวณจากบริเวณโพรงไซนัสนะคะ นี่แหละค่ะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะ เพื่อลูกในตาของเรานะคะ จะได้มีความสดใส